แล้วนะครับ เครื่องนี้ครับ รุ่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองเครื่องนี้คือ 13 Pro Max นะครับ เครื่องนี้ซื้อก่อน เครื่องนี้ซื้อหลังนะครับ นี่ครับเครื่องที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆ
Support สวัสดีค่ะ เพิ่งรับสายไม่ทราบว่าเพิ่งเรียนสายอยู่กับคุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
สวัสดี
เนี่ย เป็นระหว่างใช้งานเลยไหมคือเหมือนเราใช้เล่นๆอยู่แล้วก็มันก็ขึ้นหน้าจอขาวเลยไหมคะ
ใช่ครับตอนเช้านะครับกำลังตอบแชทอยู่
ตอนเนี้ย เดี๋ยวเพิ่งจองศูนย์ให้เนาะเซ็นทรัลสุราษฎร์อะค่ะตรงนี้อยู่ชั้น2แต่ว่าในระบบเนี่ยมันเหมือนไม่มีให้จองคิวอาจจะต้องลอง
ครับครับ
walk in นะคะตรง
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับ ใครที่ใช้โทรศัพท์ iPhone รุ่น Pro Pro Max นะครับ ตั้งแต่ iPhone 13 Series ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่จะเจอปัญหาเดียวกับผมนะครับ คือ ปัญหาเรื่อง เล่นๆอยู่แล้วโทรศัพท์ เกิดอาการจอขาวนะครับ จอขาวหรือจอเขียวนะครับ ที่มี เริ่มมีอาการตั้งแต่รุ่น 13 ซีรีส์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งในตัวของผมที่มีปัญหาก็คือ iPhone 13 Pro Max นะครับ คือมันมีโอกาสเกิดขึ้นกับทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น iPhone รุ่นท็อปครับของทุกซีรีส์เลยครับ แค่ซีรีส์หลังๆ มันจะเป็นน้อยอยู่ครับ เพราะยังไม่ถึงเวลาที่มันจะเป็นครับ มันจะเป็นช่วงใกล้ๆหมดประกันหรือหมดประกันไปแล้วนะครับ ซึ่งของผมเกิดอาการจอขาว และที่สำคัญมันหมดประกันไปแล้วหลายเดือนนะครับ แต่ มันไม่ได้เกิดจากตัวเราทำนะครับ มันเป็นเองนะครับ ผมจะมาแชร์เรื่องการไป ขอเคลม หน้าจอกับทาง Apple Thailand นะครับ ว่าเขาจะรับผิดชอบเปลี่ยนจอให้เราไหมนะครับ ถ้าเขาไม่รับผิดชอบเราต้องเปลี่ยนเองนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเองราคาประมาณ 15,000 บาทนะครับ ซึ่งราคามันสูงมากๆนะครับ เฉพาะแค่จอของ iPhone Pro รุ่น Pro รุ่น Pro Max นะครับ ราคามันประมาณ 15,000 บาทเลยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยน แต่ถ้า Apple รับผิดชอบเราจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ เราจะไม่เสียอะไรเลยค่าใช้จ่าย ถ้าเขารับผิดชอบ จะมาแชร์ ขั้นตอนต่างๆนะครับ ที่ผมได้ ดำเนินการ เกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องที่มีปัญหานะครับ ให้เพื่อนๆติดตามนะครับว่าสุดท้าย Apple จะเคลมหรือรับผิดชอบไหมนะครับโปรดติดตามนะครับ ร้อยแล้วนะครับ เครื่องนี้ครับ รุ่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองเครื่องนี้คือ 13 Pro Max นะครับ เครื่องนี้ซื้อก่อน เครื่องนี้ซื้อหลังนะครับ รถผลิตคนละปีกันเลยนะครับ นี่ครับ อาการมันจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะโทรไปแจ้ง Apple Support ว่า ผมควรจะทำยังไง
และขอบพระคุณที่ติดต่อ Apple Welcome and thank you for calling Apple. สำหรับภาษาไทย กด 1 กรุณาถือสายรอขณะที่เราโอนสายท่านไปที่ฝ่ายสนับสนุนทางเทคนิค
ดูเหมือนว่าคุณจะมี iPhone มากกว่าหนึ่งเครื่อง และฉันอยากจะทราบว่าวันนี้คุณติดต่อมาด้วยเรื่องของผลิตภัณฑ์ใด ถ้าเป็น iPhone สีเขียว กด 1 หรือถ้าเป็น iPhone สี Sierra Blue กด 2 ถ้าคุณติดต่อมาด้วยเรื่องของผลิตภัณฑ์อื่น
iPhone สีเขียวนะครับเครื่องที่มีปัญหา
หรือถ้าคุณไม่แน่ใจ หลังจากสิทธิ์ของคุณในฐานะผู้บริโภค คุณสามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับการรับประกัน
ช้านะครับกว่าจะได้คุย
นโยบายความเป็นส่วนตัว Apple มีความยินดีที่จะเสนอตัวเลือกเสียงเพลง ในขณะที่คุณรอสาย สำหรับเพลงป๊อปร่วมสมัยกด 1 สำหรับเพลงคลาสสิกกด 2 สำหรับเพลงแจ๊สกด 3 ถ้าคุณต้องการรอสาย
ช้านะครับกว่าจะได้คุยโอ้
โดยไม่มีเสียงเพลงกด 4
ไม่ต้องเอาแต่งเพลงครับไม่มีอารมณ์ฟังแล้ว อยากคุยกับ พนักงานเร็วๆ5 นาทีแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ได้คุย เรามัน ช้านะครับกว่าจะได้คุยเราต้องรอนานมากๆครับไม่รู้ทำไมครับนี่ครับเครื่องที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัด
Apple Support สวัสดีค่ะ เพิ่งรับสายไม่ทราบว่าเพิ่งเรียนสายอยู่กับคุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
ๆสวัสดี ผมชื่อ
ชัยรันนะคะ
ครับ
มีชื่อเล่นไหมเอ่ย
บิ๊กตู่ครับ
คุณตู่นะให้เพิ่งเรียกคุณตู่นะ
ครับ ครับ
คุณตู่วันนี้มีอะไรเพิ่งช่วยดูแลคะ
คือ ก่อนหน้านี้ผมเคยแจ้ง เคสไปแล้วว่าโทรศัพท์มันมีหน้าจอกระพริบใช่ไหมแล้วมันก็หายเองแล้ววันนี้ตอนนี้มันเป็นพังไปเลยครับจอขาวแล้วครับ
ค่ะ
ออกขาวๆม่วงๆหน่อยๆครับ
หน้าจอขาวเนาะโอเค โอเคตรงนี้ก่อนหน้านี้มีเคยแจ้งเข้ามาแล้วมีหมายเลขแจ้งเรื่องไว้ไหมเดี๋ยวเพิ่งจะได้ช่วยต่อเรื่องให้
มีครับ มีครับเดี๋ยวผมเปิดให้ครับแป๊บครับ
หมายเลขอะไรเอ่ย ค่ะ
หมายเลขกรณี10211
โอเคก่อนหน้านี้คือปัญหาหน้าจอกระพริบเนาะที่แจ้งไว้เจอเคสแล้ว
ครับ
เดี๋ยวยังไงเพิ่งช่วยดูแลต่อให้ เดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึงนะว่าทำอะไรกันมาบ้าง
ครับครับ
อันนี้เราลอง force restart เครื่องหรือยังเอ่ยลองกดลดเสียงปล่อยลดเสียงปล่อย
ล
power ค้างไว้ไม่ปล่อย ไหนไหม
อง restart แล้วครับกดปุ่มบวกบวกลบแล้วก็กด ปุ่มปิดเครื่องครับแล้วก็ดีแล้วไม่หายครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยตอนนี้หน้าจอมันเป็นสีขาวใช่ไหมเอ่ย
ครับเป็นสีขาวเลยครับแต่
ทั้งหน้าจอเลยเนาะ
ครับแต่ยังแจ้งเตือนในปกตินะครับเหมือนแจ้งเตือนเฟซแจ้งเตือนแชทอะไรแบบนี้ครับมันยังรู้สึกสั่นอยู่ครับแต่มันจอไม่ขึ้นอะไรแล้วครับ
โอเคแค่มองไม่เห็นเนาะเพราะมันเป็นสีขาวทั้งหมดตัวนี้เป็น iPhone 13 Pro Max เนาะ
ครับ iPhone 13 Pro Max ครับ
มีหมายเลขประจำเครื่องไหมคะขอ confirm หมายเลขประจำเครื่องนิดนึง
หมายเลข
หมายเลขเครื่องมีไหมเอ่ย
เราตอนมันไม่มีอะครับหมายเลขเครื่องพวกกล่องอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ผมอยู
ว่ามีที่จิ้มถาดซิมออกมาไหม
่
อยู่ที่ไหนเอ่ยที่โตอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่สุราษฎร์ธานีครับ
อยู่ที่ศูนย์ไหมคะหรือว่าอยู่ที่ไหน
อยู่ที่โรงเรียนครับยังไม่ได้ไปครับ พับอยู่ตรงไหนครับ อ๋อที่อยู่
ตรงใกล้ๆที่จับถาด
ที่อ๋อเห็นแล้วครับที่ถาดซิมเนี่ยนะครับเล็กๆเนี่ยครับ
ตัวมันเล็กๆใช่มันตัวเล็ก
แป๊บ
<laughs> ตัวเล็กที่เป็นตัวเลข
โอเคครับ เดี๋ยวต้องเปิดไฟดูก่อนแป๊บ353
โอเคเป็น13 Pro Max นะตรงนี้
ครับ
สักครู่นะเดี๋ยวเพิ่งขออนุญาตบันทึกข้อมูลให้ในระบบก่อนเพื่อการพัฒนาปรับปรุงเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเพิ่งจองศูนย์ให้นะคะคุณสุตรงนี้เนี่ยข้างๆไอ้ปุ่มตรงที่มันเป็นสวิตช์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้สั่นนี้ยังใช้งานได้อยู่เนาะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงยังสั่นอยู่นะคะ
ครับ
ที่มันเกิดอาการเนี่ย เป็นระหว่างใช้งานเลยไหมคือเหมือนเราใช้เล่นๆอยู่แล้วก็มันก็ขึ้นหน้าจอขาวเลยไหมคะ
ใช่ครับตอนเช้านะครับกำลังตอบแชทอยู่
ตอนเนี้ย ใช้แอปอะไรอยู่อะคะตอนนั้น
อ๋อที่
ตอบไลน์หรือว่าตอบอะไรอะคะ
ตอนนั้นล็อกหน้าจออยู่แล้วครับมันเป็นแอป Facebook เด้งขึ้นมาแล้วก็ ดับไปเลยครับแล้วก็จอเสียไปเลยครับ
ใช้ Facebook อยู่เนาะตอนนั้น
ครับ
โอเค restart แล้วก็ยังไม่หายเนาะ อันนี้เราใช้งานในที่ร่มเนาะตอนที่เกิดปัญหาอยู่ในอาคารเนาะ
ที่ ครับอยู่ในบ้านครับยังไม่ได้ไปทำงาน
คุณตู่ตรงนี้เราได้ใช้โหมดไอ้ที่เป็น standby ที่เป็นโชว์เวลาหน้าจอตอนกลางคืนอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เนาะ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวเพิ่งจองศูนย์ให้เนาะเซ็นทรัลสุราษฎร์อะค่ะ
ครับครับ
ตรงนี้อยู่ชั้น2แต่ว่าในระบบเนี่ยมันเหมือนไม่มีให้จองคิวอาจจะต้องลอง walk in นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเพิ่งส่งลิงก์ไปให้ก่อน แล้วก็เป็นลิงก์วิธีการเตรียมตัวก่อนเข้าศูนย์ด้วยอะเนาะตรงนี้
ครับ
ส่งไปที่อีเมลที่ติดต่อเข้ามาได้ไหมคะคุณโตหรือว่าอีเมลไหน
ได้ครับอีเมลที่ว่า ส่งเคสกรณีครับ
โอเค นะเพราะว่าตรงนี้เพิ่งมีเบอร์ติดต่อลองสอบถามเขาดูว่าสามารถ walk in ได้ไหม
หลังจากที่ เวลา 11 โมงนะครับผมได้โทรไปถาม iCare ที่
643022878 นะคะเขาจะอยู่ที่ เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีชั้น 2นะ
เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี
ลองโทรสอบถามเขาดูก่อนก็ได้ว่าตรงนี้
เขาก็บอกว่าให้ผมสามารถ walk in นำเครื่องมาตรวจเช็ค
สามารถนำเครื่องเข้าไปได้เลยไหม เพราะว่าในระบบเนี่ยทาง Apple Support ไม่สามารถจองคิวให้ได้ไม่มีให้คิวให้จองไม่แน่ใจว่าเขามีคิวอยู่หรือเปล่าอย่างนี้เนาะ
ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีโทรศัพท์ของเรา บัตรประชาชนนะครับ
จะได้ไม่เสียเวลาเนาะถ้าเกิดเขาบอกเข้ามาได้เลยแล้วก็เอาเครื่องเข้าไปนะคะให้เขาช่วยตรวจสอบช่วยเช็คตรงนี้ให้นะ
ที่เราจะไปตรวจเช็ค แต่ผมไม่ได้ไปตอน หลังจาก 11 โมงนะครับผมไปตอน 4 โมง
แล้ว
5 โมงนะครับ
ที่ส่งมาในอีเมลคืออะไรครับ
จะเป็นวิธีการเตรียมตัวก่อนเข้าสู่แล้วก็เป็นลิงก์ที่แบบว่าจองคิวด้วยตัวเองเผื่อว่า
อ๋อ
เวลาที่สมมุติถ้าเกิดเขาบอกว่ามัน
ครับตอนแรกตอนเรามาถึง
คิวเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยให้จองออนไลน์มาก่อนแล้วก็ลองมาดูที่ออนไลน์ดูว่ายังมีคิวไหมช่วงไหนเนาะ
ไม่มีพนักงานอยู่หน้าร้านนะครับพนักงานเข้าไป ข้างหลัง
แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่า walk in ได้เข้ามาเลยก็เข้าไปได้เลยจะได้ไม่เสียเวลานะคะเพราะว่าตรงนี้มันในระบบมันจองให้ไม่ได้ก็เลย
ผมยืนอยู่สักพักนะครับทำท่าจะ เขียนเอกสารอะไรต่างๆก็มีพนักงานมาบอกผมนะครับว่า
อยากให้เช็คดูก่อน
คิวเต็มแล้วครับคิวซ่อมของวันนี้เต็มแล้วนะครับม
โอเคครับผมโทรไปที่เบอร์นี้นะครับ
เพราะเห็นว่าจากไหน
ันเต็มไวมากครับทั้งๆที่
ครับ
ได้ค่ะนะลองดูก่อนนะคะแล้วก็จะได้เอาเครื่องเข้าไปให้เขาช่วยซ่อมเนาะ
5 โมงเย็นเองครับ ผมก็
ครับ
โอ
วันนี้ผม
ครับ
เคค่ะ
ก็ต้อง มาเสียเที่ยวเสียเวลา
ขอบคุณที่ติดต่อ Apple Support นะคะคุณตู่
เปล่านะครับผมต้องมา
ครับครับขอบคุณ
ค่ะ
อีก
ครับ
สวัสดี
วันถัดไปนะครับ
บริการที่เราจะไปเช็คเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะโทรไปดูนะครับ โอเคครับตอนนี้ ได้แค่ขั้นตอนที่ว่าเราโทรไปหา Apple Support นะครับ แล้ว Apple Support ก็ให้เรา นัดหมายกับศูนย์ iCare ที่เราจะไปใช้บริการนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่เปิดนะครับมันเปิด 11 โมงนะครับนี่ตอนนี้ยังเพิ่ง 10 โมง 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรารอ 11 โมงแล้วเรา ค่อยโทรหาเขาอีกครั้งนะครับ อ๋อโอเคนะครับหลังจากที่ ผมโทรไปหาศูนย์ iCare ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เขาก็ให้ผมสามารถ นำเครื่อง Walk-in เข้ามาตรวจเช็ค สำหรับการเคลมได้เลยครับ แต่ผมไม่ได้มา ตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายนะครับผมมาตอน 5 โมงเย็นนะครับ ซึ่งศูนย์มันปิด 2 ทุ่มนะครับผมมา 5 โมงเย็น อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือ เครื่องที่เราจะเคลมนะครับ แล้วก็ รหัส Apple ID และ Password แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ พอผมมาถึงนะครับ ผมก็ไม่เห็นมีพนักงานอยู่ข้างหน้านะครับ พนักงาน น่าจะอยู่ข้างในครับ พอผมไปถึงได้สักแป๊บก็มีพนักงานมาบอกนะครับว่า วันนี้คิวซ่อมเต็มแล้วนะครับ ให้ผมมาในวันต่อไปนะครับ ทั้งๆที่มันเพิ่งจะ5 โมงนะครับ แล้วศูนย์ก็ปิด2 ทุ่มแต่คิวเต็มแล้วนะครับ ผมก็เลยเสียเวลาเปล่านะครับ ในการที่มาวันนี้ ผมต้องมาใหม่ใน อีกวันถัดไปนะครับ ไปกลับเกือบ100 กิโลนะครับที่ผมมา
สรุปว่าวันนี้ ผมก็ไม่ได้ซ่อมนะครับโทรศัพท์ คือใครจะไปรู้ล่ะครับว่ามันจะมีคิวเต็ม ซ่อมเต็มด้วยครับ ที่สำคัญคือผมไม่ได้จะซ่อมนะครับโทรศัพท์นี้ ถ้ามันไม่ เคลมให้เราฟรีอะครับ ผมจะไม่ซ่อมนะครับ สิ่งที่ผมต้องการคือผมอยากรู้ว่า โทรศัพท์ของเราอะครับ มันไม่ได้เกิดจากการกระทำของเราเลยนะครับ มันเกิดจาก ตัวอุปกรณ์มันไม่ได้มาตรฐานเองนะครับ แล้ว ผมไม่อยากจะไปซ่อมร้านนอกนะครับ ผมอยากให้ ศูนย์ Apple เช็คดูก่อนนะครับ ว่ามันเข้าเงื่อนไขเคลมฟรีไหม คือถ้าเคลมฟรีผมก็เคลมนะครับ แต่ถ้าว่าให้ผมเปลี่ยนจอใหม่ราคา 15,000 ผมไม่เปลี่ยนครับ ผมยอมไปซ่อมร้านนอกดีกว่า หรือก็ ขายเครื่องทิ้งก็ยังดีกว่านะครับ เพราะโทรศัพท์เราก็ซื้อมา 4-5 หมื่นแล้วนะครับ มันไม่น่าจะพังง่ายแบบนี้ครับ มันไม่น่าจะพัง ใช้อยู่มันพังเองนะครับ ไม่ได้ทำตกไม่ได้โดนน้ำหรืออะไรเลยนะครับ ใช้มาปีกว่าๆเองครับ
สวัสดีครับ หลังจาก ที่ผมได้ไป เมื่อวานแล้ว คิวซ่อมมันเต็มนะครับ แล้วผมก็ได้ไปใหม่แล้วครับ คือ อันดับแรกใช่ไหมครับ เราก็จะเอาเครื่องให้เขา ตรวจสอบภายนอกก่อนนะครับ ว่า เครื่องของเรามี ลักษณะบุบหรือมีรอยน้ำเข้าไหมครับเขาจะตรวจภายนอกแล้วเขาก็ถ่ายรูปไว้นะครับ ว่าเครื่องเรามีปัญหาอะไรภายนอกตรงไหนหรือเปล่านะครับ จากนี้เขาก็จะไป แกะเครื่องข้างในนะครับ ก็จะให้ช่างตรวจแบบละเอียดนะครับ ว่าเครื่องของเราผ่านการจมน้ำผ่านการตกกระแทก แรงๆมาหรือเปล่านะครับ นี่คือจุดสำคัญเลยนะครับ ให้เพื่อนๆใช้เครื่องแบบถนอมนะครับ ห้ามตกน้ำห้าม ตกกระแทก ห้าม ทำให้เครื่อง มีปัญหาแม้แต่นิดเดียวครับ คือเราต้องใช้แบบถนอมนะครับ
เขาจะ พอเอาเครื่องผมไปตรวจประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ ระหว่างนั้นผมก็เดินเล่นในห้างนะครับ เดินในเซ็นทรัลอะไรครับ เดินเล่นประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆแล้วเขาจะให้ใบนี้ออกมานะครับเนี่ย ใบซ่อมนะครับ ใบของ iCare นะครับ เขาจะให้ใบนี้เรามาแล้วเราก็ไปเราไปเดินเล่นนะครับ พอไปเดินเล่นปั๊บอีกสักประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เขาก็โทรมาหาผมศูนย์ iCare โทรมาหาผม โทรมาบอกว่าเคสของผม Apple รับผิดชอบสามารถเคลมให้ฟรีนะครับ ทั้งๆที่เครื่องของผมหมดประกันไปหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ iPhone ยังเคลมให้ฟรีนะครับ Apple ยังมีความรับผิดชอบต่อ รุ่น iPhone ที่มีปัญหาทั้งๆที่มันตกรุ่นไป2 เจนแล้วนะครับ เท่ากับว่าผมจะไม่ต้องเสียตังค์ 15,000 บาทในการเปลี่ยนจอในครั้งนี้นะครับ เพราะว่า Apple รับผิดชอบครับ ถ้าเพื่อนๆมีอาการแบบนี้อย่าเพิ่งรีบไปซ่อมร้านนอกนะครับ ให้เอาไปให้ Apple ตรวจสอบก่อนนะครับ ถ้าเครื่องของเพื่อนๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยน้ำเข้านะครับ ผมว่าโอกาสเคลมฟรีมีเยอะมากเลยครับ เหมือนของผมนะครับ แต่ของผมไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ คือผมอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ ศูนย์ที่ต่างจังหวัดนะครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนจอให้เราได้ ก็ต้องส่งไปกรุงเทพนะครับ ให้ผมรออีก 7-10 วันทำการนะครับ เขาจะเอาไปซ่อมที่กรุงเทพซ่อมเสร็จแล้วเขาจะโทรให้เราไปรับเครื่องที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับ ให้เขาย้ำให้ผมเก็บใบอันนี้ไว้นะครับ ใบซ่อมนะครับ เวลาผมไปรับเครื่องนะครับ ใบนี้คือใบซ่อมนะครับ ใบ ที่เราจะไว้สำหรับ รับเครื่องของเรานะครับ เวลาเครื่องมาถึงครับ ตอนแรกผมเสียความรู้สึกมากๆเลยครับ เกี่ยวกับ Apple ครับ เพราะว่าเราซื้อโทรศัพท์มาครับ เครื่อง 4-5 หมื่นนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ผมซื้อทั้งหมด2เครื่องนะครับ เกือบแสนนะครับ2เครื่องผมกับ ของเมียผม เครื่องที่มีปัญหาคือเครื่องของเมียผมนะครับถ้าหากว่า Apple ไม่รับผิดชอบนะครับ รับรองผมย้ายค่ายแน่ครับ ผมไปซื้อ Android มาใช้แน่นอนครับ เพราะผมเป็นสาวก Apple นะครับ ผมใช้โทรศัพท์ iPhone มาตั้งแต่ iPhone 4 นะครับ เป็นแสนแล้วนะครับ เฉพาะค่าโทรศัพท์นี่คือหลายบาทแล้วครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ Apple นะครับ ผมชอบระบบ iOS ของมันนะครับ ผมไม่ได้ชอบที่ยี่ห้อหรือแบรนด์นะครับ ผมชอบที่ระบบ iOS ของมันคือระบบมันเสถียรกว่า Android นะครับ ไม่ว่าโทรศัพท์คุณจะผ่านไปกี่ปี ระบบก็ยังเร็วนะครับ คือกดปุ๊บไปปั๊บเลยครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี แต่ Apple เพิ่งมามีปัญหาเกี่ยวกับหน้าจอ ตั้งแต่รุ่น 13 นะครับ 13 14 15 เนี่ยครับ รู้สึกว่าจอจะมีปัญหาบ่อยมากๆครับ แต่เขาก็รับผิดชอบนะครับ แม้ว่าของผมตกรุ่นไป2 เจนแล้ว และหมดประกันไปหลายเดือนแล้วครับ 4-5 เดือน แต่ Apple ก็ยังรับผิดชอบนะครับ คือผมรู้สึกดีใจมากๆครับ ที่ผมไม่ต้องเสียเงิน 15,000 บาท หรือผมไม่ต้องไปซ่อมร้านนอกนะครับ ถ้าไปซ่อมร้านนอกก็ประมาณ 2-3 พันนะ 3,000 บาท แต่นี่ Apple รับผิดชอบเคลมให้เราฟรี ผมก็ดีใจมากๆครับ คือถ้าเพื่อนๆทำตามที่ผมทำนะครับ มีโอกาสที่ Apple จะเคลมสูงมากเลยครับ ให้เพื่อนๆอันดับแรกมี พอโทรศัพท์มีปัญหาปุ๊บ โทรหา Apple Support ก่อนเลยครับ แล้วก็เล่าอาการเหมือนที่ผมเล่าครับ พยายามตอบให้เหมือนที่ผมตอบนะครับ ว่าเราเล่นเล่นอยู่มันพังเองนะครับ และรับรองเพื่อนๆจะต้องไม่ต้องเสียเงิน 15,000 บาทครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับ